พี่น้องมื้อนี้ยายกินสิพาเฮ็ดก้อยกุ้งพี่น้องมากินข้าวง่ายนำกันเด้อมื้อนี้ยายกินตำเคียงไว้แล้วซอยหอมไว้แล้วพี่น้อง ยายกินสิ ก้อยกุ้งเต้น หาทัพพีช้อนใหญ่ก่อนพี่น้อง ว่านะกุ้งเต้นดองดงอยู่พี่น้อง ตาฟ้องไปใส่มาแต่นานั่นแหละล้างเรียบร้อยแล้วสามน้ำสี่น้ำสะอาดแล้ว เตรียมเคียงไว้แล้วพี่น้องบักกอกก็อัดช่องฟรีซไว้ บักกอกบักนาวก็เก็บมาแต่สวนนั่นแหละพี่น้อง ใส่บักพริกดิบ สูตรตาพ้องพาเฮ็ด ตำบักพริกดิบแล้วก็ เคียงปรุงลงใส่พี่น้อง กุ้งเต้นดงดง ผงนัวใส่ ใส่หลายแซ่บหลาย ปลาร้าปลาแดก น้ำปลาใส่ ปลาแดกหยอดจักนิดนึง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วโรยลงไป บักกอกพี่น้องบักกอกอัดช่องฟรีซไว้ดีดี ยามสิกินเราก็มาละลายน้ำออกมันเป็นน้ำแข็งนะ ใส่บักกอกลงไป ส้มใส่ บักนาว ใส่บักนาวลงไป ใส่หอมค่ะ คลุกเล็กคลุกเล็กก็กินได้พี่น้อง คลุกเล็ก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 ก็กินได้แล้วพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อกินนำกันเด้อ